สวัสดีจ้า วันนี้เจอกับแป้งอีกแล้วนะคะ เราก็จะมารีวิวการเที่ยวกรุงเทพนะคะ สามวัน สามคืนถึงกรุงเทพนะคะ
แป้ง
ประมาณ สิบโมงครึ่งก็ไปนั่งรถไฟสายสีแดงต่อด้วยสายสีเขียว
ครึ่ง ไป
ต่อด้วยรถแท็กซี่ แล้วก็ไปถึงที่พักนะคะ
ที่พักคืนแรกนะคะ จองใกล้ๆกับประตูน้ำเพราะว่าเพื่อนสมัยเรียนก็คือพักอยู่แถวๆนี้จะได้ไปหากันง่ายๆผ้าห่มเขาให้ผืนเล็กเกินไปเอาเข้าจริงคือไม่เคยเห็นผ้าคาดเตียงที่ไหนใหญ่ขนาดนี้
แต่
<laughs> มาก่อนเลย จากนั้นเราก็ไปที่ Sea Life Ocean World นะคะ ไปดูปลากันจ้า ปลาเยอะมาก แล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ เท่าที่จำได้เคยไปดูพิพิธภัณฑ์ปลาน้ำจืดอยู่ที่หนองคายประมาณสิบสิบห้าปีที่แล้วเลยมั้งดูหน้าน้องสิทุกคนงับงับงับ
ค่ะ ดู
แต่น้องก็น่ารักเนาะดูสิดูปากน้องสิ
มีอีกตัวนะคะ แต่ตัวนี้พกใบเลื่อยมาด้วยมุมนี้ใครมาทุกคนก็ต้องถ่ายจ้า
ด้วย
อุ๊ย น้องหลามมาพอดีเลย ใช่ไหม ใช่ปลาฉลามไหม
<laughs>
ไอที่ไปดูนี่ก็ไม่ได้รู้จักปลาอารมณ์อะไรหรอกทุกคน มีป้ายให้อ่านนะ แต่ก็จำไม่ได้หรอก นี่ความจำสั้นจำได้แค่เธอก็พอแล้ว แล้วก็มีปะการังหลากหลายมาก นี่สวยมาก
ดูปลาเสร็จอาบน้ำแต่งตัวไปเจอเพื่อนนะคะ ไปกินข้าวกัน
เราไม่เจอกันเป็นปีๆอ่ะทุกคนตั้งแต่เรียนจบมหาลัย
เช้าวันที่สองเก็บของแล้วไปต่อจ้า
นัดกินตีน้อยกันที่ เอ็ม บี เค Center นะคะ
ถ่ายรูปกับดอกเห็ดเพลินเลย
และนี่ก็เป็นห้องพักคืนที่สองค่ะ จองใกล้ๆกับเยาวราชนะ ที่นี่ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ขึ้นมาก็คือไม่มีน้ำสักขวดเลย
มาเดินเยาวราชนะคะ ได้ปลาหมึกวิร้อนอ่ะ แกผู้ก็แบบรวบผมให้
ว่าคืนนี้ต้องรวบหัวรวบหางกันแหละ
แก่ฉันก็น่ากลัวเนาะ
ใครจะไปเยาวราชก็ต้องเช็ควันดีๆนะคะ แป้งนะมาวันที่เขาปิด โอ้ย จะบ้าตาย
ถ่ายรูปกันไปหนึ่งกลุ่ม
เช้าวันต่อมา โอ้โห
ถ้าเป็นเสื้อฉันนี่ฉันกรี๊ดแล้วนะคะ
อันนี้ก็คือทำเสื้อไหม้รอบที่สองแล้วตั้งแต่คุยกันมา นางเนี่ยชอบเปิดไฟไว้แบบไฟแรงๆไว้อะทุกคน โอ้ยบอกมาละศูนย์
แต่เธอน่ารักเขาก็ให้อภัย
แล้วเราก็นั่งตุกๆนะคะ ไปที่สำเพ็งจ้า
นั่งตุกๆนี่มันสนุกสนุกนะทุกคน มันสนุกแบบบอกไม่ถูกอ่ะ ยิ่งถ้าได้นั่งกับเธอความสุขยิ่งคูณร้อยไปอีก บ้า
อยากได้อะไรจ๊ะสร้อยต่างหู ช่วงนี้หน้าฝนช็อปล่มไปหนึ่งอัน
เข้าสำเพ็งแล้วแบบหุยรู้สึกรวยทองเต็มไปหมด รองเท้าอันนี้ก็คือถูกมากอ่ะห้าสิบบาทให้ถูกแค่ไหนก็ซื้อกลับไปไม่ได้
เอง
ขนาดมาน้ำหนักกระเป๋ายังเกินเลยทุกคน
แล้วเราก็นั่งตุกๆข้ามสะพานพุทธไป
ไปเที่ยววัดไทย ที่นี่ที่ไหน อ่ะ วัดอรุณ
มาเช่าชุดไทยแล้วเราก็ไปถ่ายพรีเวดดิ้งบ้าง
ก็แค่อยากแต่งตัวเป็นอเจ้าเฉยๆ
อันนี้ไม่ใช่พี่หมื่นนะคะ อันนี้น่าจะเป็นขุนช้าง เขาหมายถึงว่าเธอน่ารักเหมือนขุนช้าง ไม่ได้บอกว่าอ้วน เที่ยววัดอรุณเสร็จก็ขึ้น เอ็ม อาร์ ที นะคะ แล้วก็ไปต่อด้วย บี ที เอส
อุ๊ยแกเขาจับมือฉันด้วยแหละ
ใส่กางเกงช้างแล้ว feel เหมือนต่างชาติมาเที่ยวอะไรแบบเนี้ย <laughs> อันนี้ไม่ใช่ต่างชาตินะคะ อันนี้น่าจะเป็นต่างดาว ที่พักคืนที่สามคือแบบเหนื่อยมากไม่ได้ถ่ายอะไรเลย ออกจากโรงแรมหกโมงแล้วก็มาเช็คอิน แล้วก็บินกลับสกลนคร มาถึงสกลนครประมาณแปดโมงครึ่งนะคะ โอ้โห มีน้องหมามาต้อนรับเราด้วยแหละ